สวัสดีค่ะ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงอเมริกาเซง
และดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงอาริยาลาดกระโทกและวันนี้นะคะพวกเราได้รับหน้าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพามาชมการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารหญิงชั้นปีที่ 3 ผลัดที่ 10 ค่ะ
ค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะจะเป็นพิธีเปิดในภาคสนามของวันแรก ซึ่งจะมีการมอบธงให้แก่นักเรียนนักศึกษาวิชาทหารหญิงในวันนี้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ เข้าสู่ในช่วงบ่ายนะคะ หลังจากที่เราได้ทานข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหนคะ
เราจะไปการเรียนรู้ปฐมพยาบาลกับทดสอบกำลังใจค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมกันเลยนะคะ
ตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงสถานีแรกกันแล้วนะคะ ที่สถานีแรกเราก็คือเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันค่ะ
Station ต่อไปนะคะจะเป็นสถานีทดสอบกำลังใจค่ะ ซึ่งจะเป็นของกองร้อยที่ 2กำลังเล่นอยู่นะคะ จะมีอะไรบ้างคะ
ซึ่งสถานีเนี้จะมีการเล่นเครื่องเล่นผาดโผนค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด10สถานีด้วยกันค่ะ ต้องการไปดูความสนุกกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยค่ะ
ค่ะถึงช่วงเวลาภาคค่ำแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าที่ช่วงภาคค่ำเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ซึ่งในช่วงภาคค่ำนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมทดสอบกำลังใจของนักศึกษาวิชาทหารหญิงทุกคนค่ะ ซึ่งจะผ่านรูปแบบรสกลิ่นเสียง และการสัมผัสค่ะ นักศึกษาวิชาทหารของเราจะไปพบกับอะไรกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 2 ของการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารหญิงค่ะซึ่งเป็นผลัดที่ 10นะคะเป็นผลัดผู้หญิงค่ะวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมเช้าด้วยมีอะไรบ้างคะ
ซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยจะมีการเดินทางไปค่ะเพื่อไปตามจุดสำคัญที่เราจะไปมีทั้งหมด3สถานีด้วยกัน ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วสามารถตามเรามาได้เลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานีแรกแล้วค่ะนั่นก็คือ
พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กรมพลทหารราบที่ 15 ค่ะ ซึ่งข้างในจะมีบรรยากาศยังไงพวกเราจะได้ความรู้อะไรกันบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สถานีที่ 2 กันแล้วค่ะ ซึ่งจะเป็นสถานีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งมันจะมีกี่ฐานคะพี่ยาย่า
มี 4 ฐานค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนักศึกษาวิชาทหารของผู้หญิงนะคะจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะว่าจะมีฐานอะไรกันบ้าง มีเล่นอะไรกันบ้าง สอนอะไรกันบ้าง เรามาเรียนรู้กันพร้อมกันนะคะเชิญกันค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาถึงสถานีที่3แล้วนะคะของในวันนี้ ซึ่งสถานีนี้เนี่ยค่ะจะเป็นสถานีดำรงชีพ ซึ่งเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างที่เราทำตอนนี้
ซึ่งจะเป็นการทำกับข้าวร่วมกับเพื่อนๆนะคะภายในกลุ่มจะเป็นมื้อเที่ยงค่ะ โดยมื้อนี้เนี่ยเราจะต้องช่วยกันสามัคคีหาฟืนแล้วก็ทำกับข้าวเองค่ะ
งั้นเรามาสัมภาษณ์กับเพื่อนดีกว่าค่ะว่ารู้สึกยังไงกับกิจกรรมครั้งนี้ตามมาได้เลยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะสำหรับมื้อนี้เนี่ยคิดว่าอร่อยไหม
อ่ะ อร่อยอยู่แล้วมีเชฟระดับมิชลินมาทำให้โอ้โห
แหม รู้สึกเป็นไงบ้างคะที่ได้เหมือนมาย้อนวันๆเหมือนตอนเล่นลูกเสือรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ใช่เลยรู้สึกสนุกมากเหมือนได้มาลองชิมในป่าเพื่อนเลย
โอเคค่ะถือว่าเปิดประสบการณ์ดีๆนะคะในวันนี้
สำหรับตอนบ่ายนะคะจะมีกิจกรรมสันทนาการและกิจกรรมระดมความคิดจากเพื่อนๆภายในกลุ่มค่ะ
ซึ่งจะเป็นการบรรยายจากท่านพันตรีกอบเกียรติพนมสวรรค์อาจารย์
วิชาผสมเหล่าค่ะ
ซึ่งความสนุกสนานจะมีขนาดไหนนั้นไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆกันค่ะว่าในช่วงระยะเวลา3วันที่มาฝึกเนี่ย
เพื่อนๆเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันค่ะว่าจะได้ใครบ้างค่ะมาชมกันค่ะ แล้วเราจะมาถามเพื่อนนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาฝึกภาคสนามที่นี่ภายใน3วัน2คืนค่ะ
ค่ะก็ในการที่มาฝึก3วัน2คืนในภาคสนามที่นี่นะคะก็เราก็ได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตในป่าค่ะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมในฐานที่คุณครูได้ตั้งไว้นะคะก็เพื่อนๆก็มีความสามัคคีกันมากเลยค่ะเพราะว่าการทำกิจกรรมในฐานต้องใช้ความสามัคคีใช้ทั้งแรงแล้วก็ใช้ทั้งใจที่เราต้องลงไปเล่นฐานค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตถามนะคะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาฝึกภาคสนามที่นี่ในเวลา3วันรีวิวหน่อยค่ะ
ก็คือนะคะในเวลา3วันนี้นะคะก็คือเราได้พบปะกับเพื่อนๆจากโรงเรียนต่างจังหวัดแล้วก็ต่างสถานที่นะคะแล้วก็มีการเข้าฐานทดสอบความสามัคคีของเพื่อนในกลุ่มหรือว่าเพื่อนภายในหมวดหมู่ และอีกอย่างก็คือเหมือนว่าเราอะได้รู้ว่าเพื่อนแต่ละคนคือมีความสามัคคียังไงและเพื่อนแต่ละคนเป็นคนยังไงอะไรแบบนี้ค่ะก็คือ3วัน2คืนที่ได้มาเนี่ยค่ะถือว่ามีประโยชน์มากแล้วก็คุ้มมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ